เรื่องย่อบ่วงใบบุญ EP ที่ 22 จู่ๆสมบัติของดอกรักก็หายไป ดอกรักตกใจมาก และในที่สุดก็รู้ว่าน่วมเป็นคนเอาไป นายชดแอบลักลอบปีนขึ้นมาเล่นชู้กับดอกรักถึงห้องนอน ใบบุญร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ทำให้ดอกรักหงุดหงิดรำคาญ จนไปโวยวายกับใบสี โรยรินสงสารใบสีกับใบบุญ จึงออกมาช่วยดูแลหลาน ดอกรักใช้ใบสีราวกับคนใช้ สั่งให้ซักผ้าของระดมและคนในบ้าน ใบสีสงสารระดมที่ไม่กล้าแม้จะกอดลูกกับเมีย ใบบุญเห็นใบสีถูกดอกรักใช้งานอย่างหนักมาโดยตลอด ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณย่าถึงทำกับแม่แบบนี้ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามชมละครบ่วงใบบุญ วันพฤหัสบดีเวลา 20:20 น.ทางช่อง 8